สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ ครับ เฮ็ดเวียกแล้วก็ออกมาส่องเบิ่งน้ำครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนา หลังจากหว่านปุ๋ยไปนี่ครับพี่น้อง 1 อาทิตย์นะครับ นี่เขียวปึ๊ดเลยครับ 4 ไร่ผมใส่สองปุ๋ยครับ งบหน่อย นี่นะครับ นี่นาข้างๆ พี่น้อง นาข้างๆ นี่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับนี่ แดงยิ่งครึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ความแตกต่างครับ นี่ นี่คือความแตกต่าง ตอนบ่ทันใส่กะกับหม่องหว่านบ่ถึงพี่น้อง หม่องหว่านบ่ถึง <laughs> พูดครับ เดี๋ยวผมพามันง่ายๆ เบิ่ง มันสีออกแดงๆ ครับ แดงๆ คือจังซี่แหละครับ นี่ บ่ได้ออกไปโดม พูดครับ โดมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ หลังคาโดมนี่ครับนะครับ นะครับ โดมซ้อมนะครับ ทุกคนครับ ห่างจากโดมบ่ไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ครับ ย่างไปก็ประมาณกิโลหนึ่งครับ โอ้ย ผลของเพิ่นยังเลี้ยง นั่นครับ ใครหว่านบ่ถึงเห็นไหมพี่น้อง นั่นครับ แดงๆ นะครับ สิได้มาหว่านซ้ำครับ มื้ออื่นสิได้เอาปุ๋ยมาใส่เพิ่ม มาหว่านผู้เดียวครับ มันสุดบ่นี่จำบ่ได้ครับพี่น้อง พู้นครับ จอดรถไปพู้นครับ ต้องย่างไปแบกมาบ่นี่ ส่วนมาฮอดพี้ก็ลืมแล้ว น่าจะหม่องนี้แหละครับ บ่ถึงนี่ บ่หม่องบ่เขียวนี่ครับ นี่ประมาณ 3 กำ ประมาณจะครึ่งโลครับ เรียบมื้อนี้ก็ตัดแต่งกิ่งต้นดู่ครับ ออกมาเฮ็ดเสาจวน เพื่อสิล้อม ล้อมแล้วก็สิได้เอาปลามาปล่อยครับ โอ้ย ได้จังซี่มาสุกกว่าคือดีครับนี่ เอา เขียวตึ๊บเลยพี่น้อง มีแดงๆอยู่กลางๆหม่องเดียวครับนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างกับนาข้างๆครับพี่น้อง เห็นบ่ มันสิเขียวกับแดงเลยครับ โอ้ ลมว่อยๆยามแลงครับ โอ้ หม่องใดได้ปุ๋ยเน้นปุ๋ยนี่เขียวตึ๊บเลยครับ โอ้ บนบั้งไฟพี่น้อง ได้จุดบั้งไฟนะ มื้อละสองคลิปสามคลิปครับ เช้าคลิป แลงคลิป เช้าเที่ยงเย็น เอาเวลาเฮ็ดงานครับ แบ่งเวลามาถ่ายคลิป ถ่ายลงไปพอให้พี่น้องติดตามครับ บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง โอ้ น้ำขาดตัวทางนี้ โอ้ย เขา โอ้ นกนี่ก็เก่งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ คาบหอยขึ้นมาจกกินเทิงคันแทนา นกปากห่างวะครับพี่น้อง โอ้ ของแท้อีหลีครับ นี่ครับ นี่ยังใส่กระหว่านปุ๋ยบ่ถึงครับ นี่ครับ หว่านปุ๋ยบ่ถึง มื้ออื่นสิได้เอามาสามจักคุอยู่ครับ เริ่มซ่อมแล้วครับพี่น้อง เริ่มซ่อมแล้ว เสียงกบเสียงเขียด พี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ อย่ากดข้ามโฆษณาได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า